เริ่มแล้วงานประจำปีวัดทับกระดานปี สองห้าหกเจ็ด ร้านเด็ดร้านดังมารวมตัวกันเพียบ
ข้างในมีร้านอะไรบ้างไปดูกัน
เข้ามาทางประตูแรกก็เจอนี่เลยร้านปังเวอร์บอกเลยว่าที่ไหนมีงานประจำปีจะเจอร้านนี้แทบทุกงานเลือกไม่ถูกเลยจะกินไส้อะไรดีเพราะว่าเขามีให้เลือกกว่าสามสิบแปดไส้เนี่ย
โหนี่ดูดิ
ใช่ไหม
ปีที่แล้วไม่มีไส้นี้นะ
เป็น two-tone
ครีมฮอน two-tone ช็อกโกแลต
อย่างนี้
อันนี้ก็ two-tone รสนมเย็นใหม่เหมือนกันนะนี่เลยเดี๋ยวให้มาเวลชิมช็อกโกแลต ร้านปังเวอร์นี่ก็จะมาทุกปีนะครับที่วัดทับกระดานอันนี้ไส้มะพร้าว โอ้ไส้เยอะมาก อร่อยฮะเมื่อปีที่แล้วเราก็มาเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู
ชิ้นละยี่สิบห้าบาทซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะลดได้จัดไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ
และอีกร้านที่แวะตลอดเลยก็คือนี่เลยข้าวเกรียบเห็ดหอมเฮเดฟาร์มที่ชอบที่สุดเลยก็คือตรงไหนรู้ไหมก็ตรงที่ความกรอบเนี่ยตั้งแต่ขึ้นกระทะมาจนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ยังกรอบเหมือนเดิมที่สำคัญไม่ใส่สีผสมอาหารแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยมีให้เลือกทั้งหมดเก้ารสชาติหาร้านไม่ยากเลยนะทุกคนสังเกตที่ป้ายสีเหลืองๆเขียนว่าข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มจะอยู่ซอยกลางงานเลย
เข้าประตูวัดมาแล้วก็เลี้ยวขวาเจอร้านเลย กรอบเลยอันนี้เอากลับไปบ้านแล้วข้ามวันไปก็ยังกรอบนะ
จัดไปสามรสชาติมีรสเห็ดหอมมันม่วงแล้วก็โนริสาหร่ายสามห่อหนึ่งร้อยบาทเองแวะมากันนะทุกคน
ไปต่อเดี๋ยวเราไปต่อร้านที่สามจัดไป
มาต่อกันที่ราชาปลาหมึก King Octopus ร้านนี้ขอแอบลูกมากินนะเพราะว่ารสชาติคือซีดซาดมากเผ็ดแซ่บถึงใจมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อกี้ที่เราเจอในซอยตรงนั้นคือร้านเล็กนะอันนี้คือร้านใหญ่เลยอยู่ทางเข้าเหมือนกันหมึกไข่ทอดชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบ
นี่ก็เพิ่งทอดสดๆใหม่ๆเลยราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ทีเด็ดหมึกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนื้อกรอบเด้งบอกเลยว่าแซ่บมากจะมีไซส์ M ถ้วยละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไซส์ L สองร้อยจุกๆ
อันนี้เป็นละหมึกละซอสเกาหลีช่ำๆเลยนะดูเลยดูใกล้ๆเลยช่ำเลยนี่นะไม้ละยี่สิบนะท่านผู้ชม อร่อยอันนี้ซอสจะออกหวานๆไม่เผ็ด
มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นจัดไป
ไหนมา
ของเล่นก่อนเลย
ไปไหนมา ตอนนี้ก็ผ่านมาสามร้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านสุดท้ายกัน
ที่เห็นร้านสีแดงๆนี่ก็คือกะละแมแม่เกดร้านดังแบบว่าข้ามปีเลยนะกินเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อเพราะว่ากะละแมเขามีตั้งเก้ารสชาติเนี่ยกินคู่กับถั่วหรืองาก็อร่อยมาทุกปี
แม่ค้ามาแล้วนะปีนี้ไม่ได้ใส่ชุดเสือแล้วครับ
กะละแมแม่เกดนี่ไงของ
ไงเห็นแม่เกดสวยอะสิ
อ๋อเดี๋ยวมันซ้ำปีที่แล้ว ที่ร้านกะละแมนี่เขาไม่ได้มีแค่กะละแมนะมีเพียบข้าวเกรียบงาเพชรบุรีของฝากจากเพชรบุรีทั้งนั้นเบลเคิร์ดแล้วเล่นแต่ของเล่นตอนนี้นี่นะเพิ่งขึ้นมาจากกระทะเลยทำสดๆใหม่ๆทุกวันไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็อยู่ได้ห้าวันเลยนะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่มาซื้อแล้วกินเลย
รู้แล้วครับ
สำหรับงานนี้นะครับก็คืองานรำลึกแม่พุ่มพวงดวงจันทร์วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่แปดถึงวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดรีบมากันได้เลยนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเที่ยวงานวัดทับกระดานวันนี้
รู้สึกสนุกและรู้สึกอร่อย